กราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย Bass Channel หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้วาดเจ้างวงแดงแล้วก็ลูกน้องมือซ้ายมือขวาของมันไปแล้ว คลิปนี้ผมก็จะมาวาดภูผาและก็ศิลานะครับสองพี่น้องจะมาปะทะกับช้างมือซ้ายมือขวาลูกน้องของเจ้างวงแดงกันนะครับทุกคน ซึ่งผลการต่อสู้จะเป็นยังไง เพื่อนๆก็สามารถไปรับชมได้นะครับ ในก้านกล้วยผจญภัยตอนเด็กนะทุกคน เอาละครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราก็ไปลงมือวาดภูผาและก็ศิลาปะทะ ช้างลูกน้องของเจ้างวงแดงกันเลยครับ ในคลิปนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นลายเส้นนะครับ ซึ่งผมได้ทำการร่างไว้ก่อนแล้วค่อยมาตัดเส้นทีหลังนะครับ เพราะว่ามันใช้รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ในการปะทะกันครั้งนี้นะครับภูผาและศิลานั้นได้ต่อสู้กับลูกน้องของเจ้างวงแดงนะครับ แต่เจ้างวงแดงนั้นยืนดูเฉยๆนะครับ ทุกคนไม่ได้ต่อสู้อะไรกันนะสำหรับคลิปนี้ โอเคครับทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการต่อไป นั่นก็คือการระบายสีนั่นเอง ผมก็จะตัดไปตอนที่ผมระบายสีเสร็จแล้วนะทุกๆคน ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ และสำหรับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย